ก้าวใหม่ในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม เมื่อเร็วๆนี้มีนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์จากเยอรมนี ประสบความสำเร็จในการนำเทคโนโลยี Super Activated Enzyme จากสารสกัดจากต้นกรงเล็บปีศาจเพื่อผสมกับเม็ดฟู่ Boca มีประโยชน์ในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อม สารออกฤทธิ์ Hapagosize เป็นสารจากธรรมชาติในต้นกรงเล็บปีศาจช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์กระดูกใหม่ สารออกฤทธิ์นี้เมื่อผสมกับเทคโนโลยี Super Activated Enzyme จะมีผลดีต่อโรคกระดูกและข้อเสื่อม โดยเฉพาะเทคโนโลยีเอนไซม์จะช่วยให้สารแทรกซึมได้อย่างรวดเร็ว และเน้นบริเวณที่เป็นโรค เพิ่มประสิทธิภาพได้ถึง 89 เท่า เมื่อเทียบกับวิธีการทั่วไป
ปัจจุบันเนี้ยผมทานยาตัวเนี้ยมาได้ประมาณ 3 เดือนแล้ว ชีวิตของผมเหมือนคนปกติมาก เหมือนแต่ก่อนที่ยังไม่เคยเป็นโรคไขข้อเลยเวลาไปทำงานนั่งนานๆเมื่อยผมก็บิดตัวไปมาได้ โดยที่ไม่เจ็บปวดแผ่นหลังอีกแล้ว ขึ้นลงบันไดก็ไม่ได้เจ็บขาเจ็บเข่าอีกต่อไป คือผมใช้ชีวิตประจำวันทุกวันนี้ ผมก็ลืมไปแล้วว่าผมมีการไขข้อ ต้องขอบคุณ Boca มากครับ ที่ทำให้ผมและครอบครัวได้กลับมามีความสุข ต้องขอบคุณ Boca จริงๆ ขอบคุณมากครับ
หลังจากที่ทานเม็ดฟู่ได้10 กว่าวันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอาการปวดแล้วนะคะ เข่าทั้งสองข้างอันนี้ก็แบบยืดได้สบายๆ ไม่มีรอยแดงบวมเลยนะคะ ขึ้นยืนนั่งลงอย่างเงี้ยได้อย่างรวดเร็วเลย เหมือนกับว่าไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณ Boca มากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆเลยอะค่ะทำให้อาการข้อต่อตรงเนี้ย หายไปนะคะและให้รู้สึกแบบดีขึ้นไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะยาเม็ดฟู Boca เนี่ยเยี่ยมมากจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี Super Activated Enzyme และสารออกฤทธิ์ Hapagosize จากต้นกรงเล็บปีศาจใน Boca ถือเป็นงานวิจัยที่ล้ำหน้าในวงการแพทย์ ทำให้ Boca กลายเป็นผลิตภัณฑ์แนวหน้าในการรักษาโรคกระดูกและข้อ พบว่าการรับประทานเม็ดฟู่ Boca 2 เม็ดต่อวัน ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกถึงความยืดหยุ่นและสบายในกระดูกและข้อเมื่อออกกำลังกาย ทำให้ผู้ใช้มีสุขภาพที่ดี รวมถึงมีความสุขมากยิ่งขึ้น